สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนภาพล่าสุดดร.สุนีย์ สินธุเดชะหรืออาจารย์แม่ของเด็กไทยทุกคนถ้าจะพูดถึงอาจารย์ยุค 90 ที่เด็กๆทุกคนรู้จักก็คงจะหนีไม่พ้นรองศาสตราจารย์ดร.สุนีย์ สินธุเดชะหรือที่เรารู้จักท่านในชื่อของอาจารย์แม่นั่นเองโดยอาจารย์แม่เป็นอาจารย์ที่สอนภาษาไทยภาควิชาหลักสูตรและการสอนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยมีการพูดที่ฉะฉานเป็นเอกลักษณ์และเป็นที่รักของทุกๆคนนั่นเองโดยในครั้งนี้ทีมงานเราจะพาเพื่อนๆยุคนี้ไปย้อนอดีตดูกันหน่อยหรือย้อนความจำเด็กยุค 90 กันสักหน่อยว่าอาจารย์แม่รองศาสตราจารย์ดร.สุนีย์ สินธุเดชะเป็นใครและตอนนี้ท่านทำอะไรอยู่โดยหลังจากอาจารย์แม่จบการศึกษาจึงเข้ารับราชการเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต่อมาจึงย้ายมาเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาสอนภาษาไทยภาควิชาหลักสูตรและการสอนคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวมทั้งเป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนผู้บังคับหมวดทหารอากาศสถาบันจิตวิทยาและความมั่นคงมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาลัยวชิรพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลกรมตำรวจและอีกหลายสถาบันโดยหลังเกษียณอายุราชการแล้วรองศาสตราจารย์ดร.สุนีย์ สินธุเดชะได้เข้ามารับหน้าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตตอนนี้ท่านอายุได้ 86 ปีแล้วโดยท่านใช้ชีวิตเกษียณอย่างมีความสุขเราจึงไม่ค่อยเห็นท่านในสื่อมากนักโดยคุณปุ้มลูกสาวของอาจารย์แม่เคยเล่ามุมน่ารักน่ารักของแม่ไว้ว่าเวลาผลสอบออกมาแม่ไม่เคยถามว่าได้ที่เท่าไหร่เลยแต่จะถามปุ้มว่าทั้งห้องมีนักเรียนเท่าไหร่เพราะว่าปุ้มจะได้ที่ท้ายๆตลอดเธอเล่าว่าพอดีคุณแม่ของปุ้มเป็นคุณครูด้วยไงคะคุณแม่สังเกตว่าพฤติกรรมการรับรู้ของปุ้มจะแปลกกว่านักเรียนคนอื่นคุณแม่เลยไปปรึกษากับนักการศึกษาหลายท่านเรื่องลูกสาวตัวเองแล้วก็ได้ร่วมมือกันค่อยๆป้อนข้อมูลต่างๆเข้าสู่ตัวปุ้มค่อยๆจูนกันทีละนิดจนปุ้มเรียนหนังสือรู้เรื่องในที่สุดคุณแม่ของดร.นิธินาถก็คือรองศาสตราจารย์ดร.สุนีย์ สินธุเดชะหรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าอาจารย์แม่นั่นเองเมื่อเราถามถึงคุณแม่ดร.นิธินาถบอกว่าคุณแม่สบายดีค่ะแข็งแรงอาจจะมีช้าลงบ้างแต่สมองยังเร็วและไวเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ